พบกับรถครอบครัว MPV 11 ที่นั่งสัญชาติเกาหลีที่คุ้มค่าคุ้มราคาดีไซน์ล้ำสมัยนั่งสบาย ออปชั่นครบครัน คันนี้เลยค่ะ HYUNDAI H-1 2.5 Deluxe ปี 2019 ไมล์วิ่งเพียงหลักหมื่น รถสวยสภาพดีสีเดิมทั้งคัน เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันค่ะ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี 175 แรงม้านะคะ น็อตเดิมฝากระโปรงเดิมน็อตไม่เคยขยับไม่เคยถอดทำสี คันนี้รับประกันคุณภาพเพราะเรามีทีมช่าง ผู้ชำนาญการเข้ามาตรวจคุณภาพรถให้มากกว่า 344 จุดเลยทีเดียว ในห้องผู้โดยสารก็ใหม่เช่นกันตามนี้ไปชมกันเลยค่ะ ห้องผู้โดยสารกว้างขวางนั่งสบาย ตกแต่งด้วยโทนสีเบจดูสะอาดหูสะอาดตา นอกจากภายนอกจะสวยเดิมแล้วภายในก็สวยเดิมเช่นกันค่ะ ได้เบาะหนังสีเบจเนื้อเต็มๆแบบนี้จุได้ถึง 11 ที่นั่ง และแถมคันนี้นะคะ มีจอกลางมาให้ด้วย คันนี้นะคะ รับข้อเสนอสุดพิเศษดอกเบี้ย 1.99%ตลอดสัญญา ใครที่สนใจคันนี้สามารถฝากชื่อเบอร์โทรไว้ใต้คลิป หรือว่า walk in เข้ามาชมรถคันจริง พร้อมทดลองขับที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์ได้เลยค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ เรามีบริการส่งมอบรถฟรีทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยไปเลยค่ะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณ สวัสดีค่ะ